สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะ ในเมื่อศาลสั่งลงโทษ 1 ปี 4 เดือนโดยไม่รอลงอาญานี่เป็นหรือว่าเป็นวิบากกรรมนะ นะครับ เป็นวิบากกรรมอย่าง โอ้พี่น้อง FC มันเป็นอะไรที่น่าเศร้านะศาลสั่งจำคุกนี่นะ โดยไม่รอลงอาญาเหมือนวิบากกรรมก็ กรรมซัดไง มันหนักหนากับชีวิตไง นะครับ วันนี้มันก็เป็นเรื่องของเวรของกรรมด้วยนะครับนะ อันนี้นะหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะนี่ เพราะอะไรครับ เพราะอะไรศาลว่ายังไง <laughs> บ่เข็ดบ่หลาบ <laughs> ไม่เยียวยาผู้เสียหายไง บ่เข็ดบ่หลาบ ไม่จือไม่จำไง <laughs> บ่จือบ่จำบ่เข็ดบ่หลาบ ศาลจะได้บัดนี้ศาลบ่ได้โอนเด้อครับ <laughs> ศาลไม่ได้สนใจได้บัดนี้ ไม่ชดใช้ไม่เยียวยาผู้เสียหายไงทีนี้ ทั้งจำทั้งปรับบัดนี้ โอ้ยครับพี่น้อง FC <laughs> ทั้งจำทั้งปรับ เหมือนเคราะห์เหมือนกรรม เหมือนวิบากกรรมอะไรนะครับ เข้ามาชีวิตในชีวิตมารุมมาตุ้มครับตอนนี้ คุณสวีคุณพอใจ เหมือนอะไรที่มารุมมาตุ้มกับชีวิตเห็นไหมครับศาลตัดสิน พี่นางสวัสดีครับ ทำไมศาลถึงตัดสินให้จำคุก1 ปี 4 เดือน ให้ชดใช้ค่าเสียหาย มันเป็นยังไงครับพี่น้อง FC <laughs> ไม่เข็ดไม่หลาบได้นะไม่จือไม่จำบาทนี่นะ ไม่ชดใช้ไม่เยียวยาผู้เสียหายบาทนี้ไปหมิ่นประมาทเขาโดยการโฆษณา ไปกล่าวหาเขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับ พี่น้อง FC ไปใส่ร้ายใส่ความเขาไง พี่โรสสวัสดีครับ คุณนุจรินสวัสดีครับนะ คุณสวี ไปใส่ร้ายใส่ความเขา ให้เขาเสียหายไง เขามันระดับไหนแล้วครับพี่น้อง FC นะ เขามันระดับไหนแล้วเขาเป็นรองประธานสภา ผู้แทนราษฎร นะครับเนาะ เห็นไหมครับพี่น้อง FC อย่าไปล้อเล่นกับระบบนะ แล้วแต่ดุลพินิจของศาลท่านนะ จะอุทธรณ์ต่อไม่อุทธรณ์ต่อนี้ก็ไม่รู้นะครับนะ โทษเก่าก็หนักหนาแล้ว การประกันตัวก็ไม่ประกันตัวแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็สะสมคดีไปเรื่อยๆแหละครับ คดีก็งอกเข้ามาแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเรื่องมันยงมันญาติ เรื่องมันยงมันญาติทีนี้ เรื่องมันญาติเป็นยังไง ให้พักใบอนุญาตกี่ปีครับ พักใบอนุญาตกี่ปีครับ 3 ปีแล้วครับทีนี้ ศาลสั่งจำคุก ไม่รอลงอาญา 1 ปี 4 เดือนบัดนี้ อีหงอกเศษฝรั่งจะออกมาว่ายังไงล่ะทีนี้ฮะ แม่นอกไส้มึงจะออกมาพูดยังไงทีนี้ <laughs> นะครับ ทนายสุดหล่อโดนเข้าไปแล้วครับพี่น้อง FC นะ คดีที่จังหวัดนครพนมนะครับพี่น้อง FC คดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะ มันจะมีอะไรครับ มีนักธุรกิจสาวกับทนายสุดหล่อนะ เป็นจำเลยนะ โจทก์สามคนนะครับพี่น้อง FC ศาลก็ได้ตัดสินแล้วนะครับ เมื่อวานนี้นะครับเนาะ ศาลให้ตัดสินแล้ว ทนายสุดหล่อนะครับ กับนักธุรกิจสาวนะครับ FC นะ ศาลนะครับตัดสินนะครับ สั่งจำคุกคนละ 1 ปี 4 เดือน โดยไม่รอลงอาญานะ ถือเป็นวิบากกรรม เคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับพี่น้อง FC <coughs> นะ แม่นอกไส้จะออกมาแก้ตัวยังไงครับทีนี้ <coughs> เป็นคดีในตั้งแต่ปี 65 แล้วครับพี่น้อง FC ตอนนั้นก็ทนายสุดหล่อก็โอ้ย เจิดจรัสพี่น้อง จรัสแสงนะครับ แสงแพรวๆ ในตอนนั้นนะ ตอนนี้นะครับ หมาเศร้านะครับพี่น้อง FC <laughs> หมาเศร้านะครับตอนนี้ หมาเศร้าแล้วตอนนี้ เศร้าแล้วครับ โดนทุกทิศโดนทุกทาง เห็นไหมครับ แม้แต่เรื่องการประกงประกันตัวเขายังไม่ให้ประกันตัวเลยนะครับ โดนคดีแต่ละคดีนี่เนื้อเน้นๆ นะครับพี่น้อง FC เห็นไหมล่ะ ใครจะมาช่วยล่ะครับทีนี้ อีหงอกเศษฝรั่งจะว่ายังไงครับพี่น้อง <laughs> ไปเล่นกับใครไม่เล่นไงครับ เห็นไหม ในเมื่อมันตกอับขึ้นมาแล้ว ในเมื่อ <coughs> ใช่ไหมล่ะ ชีวิตของเรามันมีขึ้นมีลง ชีวิตมีขึ้นมีลง เหมือนกับตะวันไง มันอีกไม่นานมันก็โผล่ขึ้นมาอีกแล้ว มันมีตก มันมีขึ้น มันมีลงไง พี่ประนอมสวัสดีครับนะ โดนไปแล้วครับพี่น้อง ศาลสั่งจำคุก 1 ปี 4 เดือน โดยไม่รอลงอาญานะ เขาเรียกว่าดวงตกดวงซวยไง เคราะห์ซ้ำกรรมซัดไง วิบากกรรม <laughs> เห็นไหมครับ นี่แหละครับ ไปหมิ่นประมาทเขาโดยอะไร โดยการโฆษณาไงครับ พี่น้อง FC เห็นไหมล่ะ ไม่ได้สนเลยเด้อ พี่น้อง FC เห็นไหม อย่าไปเล่นกับระบบนะ อย่าไปเล่นกับระบบนะ ศาลก็มองว่าไม่สำนึก ไม่เยียวยา ไม่ชดใช้ผู้เสียหายไง นะ ว้าย ศาลว่าบ่สำนึกแล้วสั่งจำคุกเท่านั้นตั๊ว <laughs> เสียค่าปงค่าปรับอีกบัดนี้ ซวยหมาอีกครับทีนี้ คดีนั้นก็พอแฮงแล้วบัดนี้ 111 ล้าน 12 ล้าน <laughs> แม่นอกไส้อีงอกก็ออกมาพูดยังไงทีนี้ อีห่ามึงนะ แล้วลูกมึงอีนี่จะเป็นยังไงทีนี้ มันจะรอดไหมนี่ อีนี่นี่ แต่ลูกแต่ละตัวละตัวนี่ โอ้ย ขังลืมเลยกูว่านะ ใช่ แสงเยอะ ยำกับปอบ ออกหากินไก่กลางคืน แสงเยอะแล้วตอนนั้น แสงแพรวพราว แสงจรัสแสงนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงครับ เหมือนกับหมาครับพี่น้อง FC ไม่มีอะไรจะเปรียบหรอกครับ เปรียบเหมือนหมาไงครับ ชีวิตของเรามันไม่แน่นอน คนเราน่ะ อย่าไปล้อเล่นกับระบบนะ คดีหมิ่นประมาทนี่นะ ติดคุกได้ง่ายนะครับ อย่าไปล้อเล่นนะ อย่าไปทำเป็นเล่นนะครับเนาะ อย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางนะ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกนะ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ นะ แล้วแต่ดุลพินิจของศาลท่านนะ กูบอกไว้เลยนะ นี่นะ เห็นไหมครับ แล้วตัวเองเป็นนักกฎหมายด้วยครับทีนี้ เป็นนักกฎหมายรู้กฎหมายด้วย ทำไมศาลถึงลงโทษหนักขนาดนี้ คุณรู้กฎหมายอยู่แล้ว คุณยังไปหมิ่นประมาทเขาโดยการโฆษณาไงครับ พี่น้อง FC จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่นะครับ เป็นอะไรที่ไม่สมควรทำ ไม่อยากให้ทำเป็นเยี่ยงอย่างไง นี่แหละครับ พี่น้อง FC อย่างกับบักหัวลูกนิมิตมันทำไง เดี๋ยวมึงก็จะโดน เดี๋ยวมึงก็จะตามไปติดๆ นี่นะ บักหัวลูกนิมิตนะ กูบอกมึงไว้เลยนะ กูบอกมึงไว้เลยนะ เห็นไหมนี่ ตัวอย่างนี่ มึงอย่าทำเป็นเล่นนะ กูบอกมึงนะ นะครับเนาะ อะไรก็แล้วแต่นะครับ เมื่อถึงเวลามันซวย มันซวยนะ ใช่ไหม แม่มันยังเอาตัวไม่รอดใช่ไหมล่ะ นี่แหละครับ เวลาถึงคราวซวย ถึงเวลายามอับจน ยามอับเฉา มันตามมารัวๆ ไงครับทีนี้ ตามมารัวๆ ไง อย่าไปล้อเล่นนะ กับคดีหมิ่นประมาทนี่นะ แล้วแต่ดุลพินิจของศาลท่านนะครับนะ ติดคุกง่ายๆนะครับนะ เห็นไหมนี่ คดีหมิ่นประมาทนะนี่ ปี 4 เดือนโดยไม่รอลงอาญาได้นี่นะครับ ห้อยให้กึกๆแล้วครับบัดนี้ อ้าว จะไปเสียงศาลได้ยังไงบัดนี้ เอาละพี่น้อง FC เห็นไหมล่ะ